สวัสดีค่ะ พบกับกีตาร์อินเตอร์โฮมนะคะ วันนี้กีตาร์เองนะคะก็อยู่ที่หมู่บ้านสิริเพชรบางใหญ่นะคะ เข้าทางซอยกันตนานะคะ หรือจะเข้าทางซอยวัดส้มเกลี้ยงก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านแฝดนะคะ พื้นที่ใช้สอย พื้นที่ตารางวาอยู่ที่ 38.9 นะคะ ส่วนพื้นที่ของการใช้สอยของตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ 135 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวกีตาร์พาไปชมตัวบ้านกันนะคะว่าความกว้างของตัวบ้านนะคะ กว้างเท่าไหร่ อันนี้สไตล์บ้านแฝดจริงแต่ว่าบ้านหลังนี้คะการเข้าอยู่หรือพื้นที่ด้านในเหมือนกับบ้านเดี่ยวนะคะ ด้านหน้าก็กว้างจอดรถได้2คันเหมือนกับบ้านหลังนู้นนะคะ เดี๋ยวก้าให้ดูก่อน จะได้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ยังมีพื้นที่เดินได้อีกนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านมุมค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่ากำแพงของบ้านเนี่ยสูงมากเลยเห็นไหมคะสูงมากในเครือของเขาเรียกว่าของสิริเพชร แล้วก็พื้นที่ของด้านข้างนะคะ ใช้พื้นที่ได้เต็ม จะแต่งเป็นสวนหย่อม สวนสวยๆ หรือจะทำเป็นมุมกาแฟ หรือจะต่อเติมเป็น ปักปูกระเบื้องยาวไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะ เดี๋ยวกล้องแพนไปเลยนะคะ ตรงด้านหลัง อยู่ทางด้านหลังด้านหลังค่ะเป็นตัว L ซึ่งพื้นที่หน้าและความยาวตรงนี้กว้างและยาวมากนะคะบ้านหลังนี้นะคะ อย่างที่ต้าบอกว่าสไตล์บ้านเดี่ยวยังไง เป็นบ้านแฝดแต่ด้านข้างนะคะ ยังมีประตูเข้าออกได้อีกนะคะ สามารถชมพื้นที่ของสวนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ บ้านหลังนี้พร้อมเข้าอยู่โดยที่ลูกค้าได้ตกแต่ง built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโซฟาค่ะ หรือจะเป็นบิวของตัว ด้านชั้นวางทีวีสวยงามมากมีดีไซน์เป็นสไตล์ของตัวเองด้วยนะคะ โซฟาก็เป็นโซฟาขนาดใหญ่นะคะ โต๊ะทานข้าวนะคะสไตล์มินิมอล หรือ built-in ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะทำเป็นลักษณะของเคาน์เตอร์บาร์ ว้าวจริงๆสำหรับบ้านหลังนี้เข้าไปด้านในห้องครัวนะคะ มีการตกแต่ง built-in hood เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือการปูกระเบื้อง พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าบ้านพร้อมเข้าอยู่จริงๆนะคะ บ้านเพียง1ปีเท่านั้นเป็นบ้านใหม่ของสิริเพชรนะคะ วันนี้พามาดูด้านในก่อน เดี๋ยวด้านท้ายพาไปดูบรรยากาศนะคะ ส่วนของด้านบนค่ะตากล้องขึ้นไปเลยค่ะ ด้านบนนะคะ บันได และสไตล์การออกแบบของบ้านหลังนี้ใช้เป็นเพดานสูงนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว นะคะ ห้องนอนใหญ่ 1 ห้อง ทางลูกค้าฝากขายก็ได้มีการให้ไม่ว่าจะเป็นมูลีนะคะ และเตียงที่นอน แถมยังมีผ้าปูที่นอนชุดใหม่ให้ลูกค้าด้วย พร้อมกับแอร์ตัวใหญ่อีก1ตัวนะคะ ห้องน้ำด้านในที่อยู่ในส่วนของห้องน้ำห้องนอนใหญ่ อันนี้ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากนะคะ โซนต่อไปค่ะอีก2ห้อง โซนต่อไปอีก2ห้องนะคะ ห้องนี้ ก่อนเข้าห้อง ยังมีตัว built-in ตรงหน้าห้องน้ำ built-in ตรงห้องแต่งตัวก็คือ walk-in closet นะคะ อันนี้ลูกค้าได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้บ้านหลังนี้คุ้มมากตรงที่ แบ่งโซน walk-in closet เป็นฝั่งผู้ชายฝั่งคุณผู้หญิง แล้วก็โซนกลางก็เป็น accessory นะคะ และมูลี่ที่เป็นไม้ด้วย การออกแบบของบ้านหลังนี้ลูกค้าผู้ฝากขาย เน้นการใช้งานและคุณสมบัติของวัสดุจริงๆค่ะ ใครได้ไปต้องบอกว่าคุ้มมากเลย ห้องน้ำ สัดส่วนการวางของบ้านหลังนี้จัดได้เต็มรูปแบบจริงๆ ห้องน้ำชั้นบนค่ะ ห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนอนเล็กทางลูกค้าผู้ฝากขายนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ มีมูลี่ให้ ห้องนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แค่วางของไว้เฉยๆค่ะ จุดสำคัญเลยของบ้านหลังนี้นะคะ เพดานสูง บ้านใหม่แค่เพียง1ปี เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นมีการรับประกันทุกอย่างนะคะ อย่างที่ก้าบอกนะคะว่าบรรยากาศของบ้านหลังนี้นะคะ พร้อมเข้าอยู่บ้านสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ บางเขาเรียกว่าแต่งแบบเบาสบายนะคะ ที่หลายๆท่านเข้ามาแล้ว อย่างต้าคนนึงต้าเข้ามาต้ายังชอบเลย เพียงแต่ว่าบ้านหลังนี้ผู้ฝากขายเนี่ยเขาตกแต่งไว้อย่างละเอียดมากเฟอร์นิเจอร์หรือว่าจะเป็นส่วนของ built-in ทุกๆจุดนะคะ เน้นใส่ใจกันเขาเรียกว่าเน้นใส่ใจความละเอียดจริงๆ ฉะนั้นลูกค้าที่ชอบบ้านหลังนี้นะคะ หรือเห็นคลิปของกีต้าอินเตอร์โฮมแล้ว บ้านแฝดสิริเพชรบางใหญ่นะคะ อยู่ใกล้กับตลาดชุมพลพาณิชย์ ห่างแค่นิดเดียวที่สำคัญเข้าออกได้สบาย ทั้งซอยกันตนา ทั้งซอยวัดส้มเกลี้ยง หรือจะเข้าทาง ศาลายา ตรงนี้ก็ยังเป็นจุดที่สามารถเดินทางได้นะคะ หรือทวีวัฒนา ตรงนี้ก็เดินทางได้หลายช่องทางเช่นกัน หรือจะไปตรงตลาดตรงพระปิ่น3ยังสามารถเข้าออกหมู่บ้านตรงจุดนี้ได้อย่างสะดวก ฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้แล้ว อยากได้บ้านใหม่ๆพร้อมเข้าอยู่ ติดต่อโทรหากีตาร์อินเตอร์โฮมที่เบอร์โทรด้านล่าง 065-895-9169 ได้เลยค่ะ และพบกันในซับต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ